สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูพิสุนะคะ วันนี้เรามาเข้าสู่เรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะลูก และวันนี้นะคุณครูพิสุมีนิทานให้เด็กๆด้วย นิทานของคุณครูนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้ ให้ลูกๆไปดูกันนะคะว่าต้นไม้ที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆดู เป็นนิทานยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรื่องต้นไม้ผู้ให้ ณ ป่าแห่งหนึ่ง นอกชานเมือง มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เติบโตสวยงาม กิ่งก้านใหญ่ ใบเขียว และมีความสุขมากๆ โดยต้นไม้ต้นนี้มีสายสัมพันธ์พิเศษกับเด็กชายผู้หนึ่ง โดยทุกวันเด็กชายคนนี้จะมาเล่นกับต้นไม้หลังจากเลิกเรียน และเด็กคนนี้จะคอยรดน้ำต้นไม้ในทุกๆวันที่มาเจอ ทำให้ต้นไม้งอกงาม ออกผลผลิตเป็นผลแอปเปิ้ล ถ้าเด็กน้อยคนนี้ได้กินผลแอปเปิ้ลจากต้นไม้ เด็กชายจะสามารถคุยกับต้นไม้ รวมทั้งวางแผนในอนาคต ความคิด และเรื่องทุกวันที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เวลาผ่านไป เด็กชายเติบโตขึ้น จนมีเพื่อนฝูงมากมาย ทำให้เขาไม่มีเวลามาเจอต้นไม้ใหญ่เหมือนแต่ก่อน หลายปีต่อมา เด็กชายคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้ววันหนึ่งหลังจากที่หายไปนาน เขากลับมาหาต้นไม้ พร้อมบอกว่า ฉันอยากได้บ้านหนึ่งหลังเพื่อสร้างครอบครัว จะได้มีความสุข และมีที่พักอาศัยกับลูกๆ ต้นไม้ตอบด้วยความยินดีว่า เอากิ่งก้านของฉันไปสิ นายจะได้มีบ้าน แล้วมีความสุข ชายหนุ่มจึงได้ทำการตัดกิ่งก้านของต้นไม้ แล้วนำไปสร้างบ้าน หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่ได้ไปหาต้นไม้เลย จนวันหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นกลับมา เขาดูมีอายุมากขึ้น แต่เขากลับมีความทุกข์ เพราะครอบครัวของเขาทิ้งเขาไป เขาจึงบอกต้นไม้ว่า ฉันอยากไปไกลๆจากที่แห่งนี้ ต้นไม้จึงพูดด้วยความยินดีว่า ใช้ลำต้นของฉันไปทำเรือสิ นายจะได้ไปยังที่ต่างๆได้ ชายหนุ่มขอบคุณ และจึงตัดลำต้นของต้นไม้เพื่อทำเรือ แล้วออกเดินทางไปไกลแสนไกล ตอนนี้ต้นไม้ที่สวยงามเหลือเพียงตอไม้เท่านั้น เวลาผ่านไปหลายปี ชายหนุ่มคนนั้นกลับมาอีกครั้ง และเขาดูแก่ชรามากแล้ว ต้นไม้ดีใจมากที่ได้เจอกับเขาอีกครั้ง แต่ต้นไม้ต้องบอกกับชายหนุ่มว่า คราวนี้ฉันไม่มีอะไรจะให้นายแล้วนะ เหลือแต่ตอไม้ที่พอจะให้นายนั่งพักเหนื่อยได้ ชายหนุ่มในวัยชรา ก็นั่งบนตอไม้ และชายหนุ่มก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเจอมาตลอดชีวิตที่ผ่านมา ให้ต้นไม้ได้ฟัง ทั้งสองต่างพูดคุยสนทนากันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้นไม้เปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่คอยดูแลเราตลอดมา อยากให้น้องๆคิดถึงคนข้างๆที่คอยดูแลกัน อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป จนมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยู่กับเราตลอดมา เหมือนกับเด็กหนุ่มที่ปล่อยให้ต้นไม้เหลือเพียงแต่ตอ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ชอบนิทานเรื่องนี้ไหมเอ่ย เห็นแล้วยังคะว่า นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้จักรักต้นไม้ด้วยนะลูกนะ เพราะว่าประโยชน์ของต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็น ให้อากาศที่บริสุทธิ์กับเรานะคะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ อย่าทำลายต้นไม้นะลูกนะ รู้จักช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะให้โลกของเรานั้นเขียวจะอุ่มพุ่มสวัยนะคะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ